หลักของการดูจิตก็คือ ก่อนดูอย่าอยากดูถ้าอยากดูมันจะไปจ้องไปรอดูนะ ให้มันเกิดขึ้นเองแล้วค่อยมีสติรู้ ให้มันเกิดสุขขึ้นมาแล้วค่อยรู้ให้มันเกิดทุกข์ขึ้นมาแล้วค่อยรู้ เกิดกุศลแล้วค่อยรู้ โลภโกรธหลงเกิดขึ้นแล้วค่อยรู้ ตามรู้ไป นามธรรมมาให้ตามรู้ มันเกิดขึ้นก่อนแล้วก็สติระลึกรู้ ไม่เหมือนรูปธรรมนะ รูปธรรมอย่างนี้กำลังเคลื่อนไหว รู้ได้เลยว่ากำลังเคลื่อนไหวกำลังนั่ง กำลังเดินกำลังหายใจ แต่นามธรรมจะเป็นโลภแล้วโกรธแล้ว อ้อโกรธแล้วเนี่ยจะรู้อย่างนี้ แต่ไม่ใช่เมื่อวานโกรธวันนี้รู้นะนั่นใช้ไม่ได้หรอก ต้องตามแบบกระชั้นชิด ติดติดกันไปเลยเกาะหลังไปเลย ให้เรียกสันตติ ต่อเนื่องไปเป็นปัจจุบันสันตติคือต่อเนื่องกับปัจจุบันจริงๆ